คุณผู้ชมที่คุณนะครับสารสวนชวนคิดสกิจใจวันนี้นำข้อคิดสกิจใจ มาเป็นของฝากผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ยังคงนำเสนอกฎบัตรของพุทธบริษัทที่ชาวพุทธควรทราบ ต่อจากคราวที่แล้วผู้ชมครับ เมื่อคราวที่แล้วนั้นได้เรียนฝากผู้ชม ว่าด้วยเรื่องนิพพาน นะครับ ในตอนท้ายได้สรุปไปว่า ถ้า ไม่มีเรื่องนิพพาน ก็ไม่ใช่พุทธศาสนา นี่เป็น หัวข้อที่สำคัญที่ผ่านไปแล้วนะครับวันนี้จะพูดถึงปัญหาของชาวโลก ซึ่งขณะนี้ ชาวโลกกำลังเดือดร้อน จากพิษของไวรัสโควิด สิบเก้า นะ ทีนี้ก็เลยนำเสนอ เกี่ยวกับปัญหาของชาวโลก เรื่องของปัญหาของชาวโลก การแก้ปัญหาชาวโลกนี่ มีปรากฏอยู่ในกฎบัตรของพุทธบริษัท อันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ผู้ชมครับ อยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มาดูว่า กฎบัตร อันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นี่ <coughs> มีใจความว่าอย่างไงนะครับ ใจความของกฎบัตรข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่มีว่าการแก้ปัญหาของโลก ด้วยศีลธรรม เป็นการแก้ปัญหาด้วยพระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้า คนสมัยนี้ พยายามแก้ปัญหาด้วยเศรษฐกิจ ซึ่งอาศัยกิเลสเป็นที่ตั้ง ก็เหมือนเอาพญามารมาช่วยแก้ จะได้ผล เป็นอย่างไร ลองคิดดู <laughs> นี่ นี่ใจความของกฎบัตรข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ กฎบัตรข้อนี้ เป็นการ ให้ข้อคิด กับมนุษย์ทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่ง นะครับ โดยใจความของกฎบัตรข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นี่บอกว่าการแก้ปัญหาของชาวโลกเนี่ย ถ้าแก้ด้วยระบบศีลธรรม ก็จะเป็นการแก้ปัญหาด้วยพระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้า นั่นหมายความว่า ปัญหาต่างๆบนโลกมนุษย์ ถ้าเอาระบบศีลธรรมมาเป็นตัวแก้ปัญหา เพราะการแก้ปัญหาด้วยระบบศีลธรรมนั้น <coughs> เป็นการแก้ปัญหาโดยใช้พระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้า ย่อมจะได้ผล แต่ว่าคนสมัยนี้ เขา กลับไปแก้ปัญหาด้วย ระบบเศรษฐกิจ ซึ่งการแก้ปัญหาด้วยระบบเศรษฐกิจนั้น มันเป็นการแก้ปัญหา โดยวิ่งตามอำนาจของกิเลส มันก็เหมือนกับการอาศัย มือพญามาร มาช่วยแก้ ท่านลองคิดดูสิ ถ้าเอา มือพญามารช่วยแก้ปัญหาแล้ว แล้วมันจะแก้ได้ไง เพราะพญามารเป็นตัวร้าย ไป เอาไปใช้ระบบไหน มันก็พังกันไปแถบๆ เพราะคำว่าพญามารนั้นมันหมายถึงการกระทำที่ไม่รู้จักพอดี เป็นการกระทำที่ไม่รู้จักพอเพียง สุดท้ายมันก็ต่างคนต่างก็ที่จะเอาตัวรอด ต่างคนต่างก็ที่จะเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ทุกแง่ทุกมุม นี่ถ้าเป็นการแก้ปัญหาของสังคมโลก <coughs> โดยอาศัยเศรษฐกิจเป็นตัวแก้ มันก็นับวันจะปั่นป่วนยิ่งขึ้น แต่ถ้าเป็นการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นหาทางด้าน ความเป็นอยู่ ในระบบของสังคม ในเรื่องของการเมือง ในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพ การค้าขาย ทุกอย่าง ถ้าอาศัยระบบศีลธรรม ปัญหาเหล่านั้นก็จะทุเลาเบาบาง แล้วก็หายไปในที่สุด ทำไมจึงบอกว่าการแก้ปัญหาของมนุษย์โลก <coughs> ถ้าใช้ระบบศีลธรรมนั้น มันจะเป็นเหมือนกับการ อาศัยพระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้ามาช่วยแก้ เพราะความหมายของคำว่าศีลธรรม คำว่าศีลธรรมนั้นหมายถึงสิ่งปกติ สิ่งพอดี สิ่งพอเพียง สิ่งพอประมาณ สิ่งใดๆที่จะทำให้เกิดความเป็นปกติ จะทำให้เกิดความสงบร่มเย็นของมวลมนุษยชาติ อันนั้นแหละคือระบบของศีลธรรม เพราะศีลธรรมมันหมายถึงสิ่งที่ทำให้เกิดภาวะแห่งความปกติ ก็คือความสงบร่มเย็น ขยายความต่อไปอีกว่าคำว่าศีลธรรมนั้น จะรวมถึงสิ่งที่เป็นเหตุก็ได้ จะรวมถึงสิ่งที่เป็นผลก็ได้ ถ้าเหตุใด เป็นเหตุให้เกิดแห่งความปกติ ร่มเย็น เหตุนั้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นศีลธรรม ถ้าผลใดที่ทำให้เกิดแห่งความเป็นปกติร่มเย็นของสังคม ผลที่เกิดมานั้นก็เป็นผลที่เกิดจากศีลธรรม นี้คือ ความสำคัญของคำว่าศีลธรรม คุณผู้ชมครับ ทีนี้ ทำไมจึง <coughs> มนุษย์ทำไมจึงไม่พูดถึงเรื่องนี้ ทำไมจึงไม่เน้นถึงเรื่องนี้ เนื่องจากว่ามนุษย์ในโลกนี้เขาอาศัยกิเลสเป็นตัวจูง ทุกคนต่างก็อยากที่จะทำงานด้วยความอยากมั่งอยากมี อยากจะเป็นเศรษฐี อยากจะรวยคนเดียวในโลก อยากจะกอบโกยคนเดียว ไม่อยากจะแบ่งปัน ในระบบของเศรษฐกิจนี้ คนจะ มองถึงระบบศีลธรรมเป็นเรื่องยาก เพราะ เอะอะก็จะอ้างเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องการกินดีอยู่ดี การกินดีอยู่ดีนั้นมันเป็นการอาศัยระบบ ของ พญามาร เป็นการหาได้หากิน ชนิดที่มือใครยาวสาวได้สาวเอา นั่นคือระบบของ พญามาร ไปคิดดูให้ดีๆมนุษย์โลกเวลาเขาประชุมกันระดับโลก องค์กรใหญ่ๆระดับโลก ที่เรียกกันว่า องค์การสหประชาชาติ เวลาประชุม ประเทศไหนที่เป็นประเทศใหญ่ก็มักจะหาทางเอาเปรียบประเทศที่เล็กกว่า อย่างนี้เสมอมา น้อยนัก ที่ประเทศใหญ่ๆที่มีอำนาจ จะแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ประเทศที่ด้อยกว่า ซึ่งมีแต่จะหาทางเอารัดเอาเปรียบ ทั้งสิ้น ใครๆก็อยากจะ ร่ำจะรวย ใครๆก็อยากจะเป็นเศรษฐีของโลก อยากจะเป็นอันดับหนึ่งของโลก โดยอาศัยเรื่องของเศรษฐกิจ เป็นตัวนำ ซึ่งที่กับผมก็เรียนแล้วตอนต้นบอกว่า ระบบเศรษฐกิจนั้นเป็นการทำงาน วิ่งตามอำนาจของกิเลส คือความมากๆความโลภโมโทโส ความไม่รู้จักพอประมาณ ความอยากมั่งอยากมีไม่มีที่ที่สิ้นสุด ข้อความที่บอกว่า กินดีอยู่ดี นั่นแหละ คือวิธีการที่ ทำแบบ หาความพอประมาณไม่ได้ คือกินดีอยู่ดีมันไม่มีขีดจำกัด มันจะเป็นการทำโดยใช้อำนาจของกิเลสเป็นตัวชี้นำ เพราะฉะนั้น ถ้าจะแก้ปัญหาของโลกไม่ว่าจะเป็นหาไม่ว่าเป็นปัญหาด้านการเมือง ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ ถ้าคิด อาศัยระบบของศีลธรรม ปัญหาทุกอย่างก็จะได้รับการ แก้ไข ขจัดปัดเป่า ให้หายไปจาก โลกมนุษย์ นี่คือ ใจความสำคัญของกฎบัตรข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ ย้ำอีกว่าการแก้ปัญหาของมนุษย์โลก ถ้าแก้ปัญหาโดยอาศัยระบบเศรษฐกิจ เป็นตัวตั้งตัวตี รับรอง ยิ่งแก้ยิ่งวุ่น แต่ถ้าแก้ปัญหาโดยอาศัยศีลธรรม รู้จักความพอประมาณ มีเมตตาต่อกันและกัน ต่างประเทศ ร่วมมือกัน แล้วก็ใช้ความ ร่วมมือนี่แหละ เป็นตัวเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ปัญหาก็จะ ขจัดปัดเป่าลงได้ อย่างง่ายดาย นั่นคือต้องใช้ การแก้ปัญหาระบบของศีลธรรม จึงจะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ และมนุษย์ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุข ทั้งโลกก็จะมีสันติภาพอย่างถาวรนี่คือสารสวนชวนคิดเรียนฝากคุณผู้ชมวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบคุณครับ